พอดีลูกค้าถามมานะครับผมว่ามีเครื่องกลึงที่หัวจับ 6 นิ้วขึ้นไปมีกี่รุ่นครับ เรามีทั้งหมด5รุ่น1 2 3 4 แล้วก็5ครับกลึงบวกเครื่องกลึงหัวจับ 6 นิ้วตัวแรกจากไต้หวันนะครับ LD 1340 GS ระบบเกียร์ H นะครับ3เพลาแบบนี้นะฮะเรารับประกัน 1 ปีจัดส่งฟรีทั่วประเทศเราแถมโต๊ะด้วยนะครับ LD 1340 GS เป็นเครื่องกลึงหัวจับ 6 นิ้วนะครับที่เนี้ยบที่สุดของเราแล้วนะครับ ฝาเป็น เหล็กหล่อนะครับผมแล้วก็ชุดเกียร์เป็นแบบโบราณนี่ฮะแต่ว่างานที่เห็นคราบน้ำตาลตัวนี้ไม่ใช่สนิมนะครับผมเป็นจาระบีที่เขาเคลือบกันสนิมเอาไว้นะครับผมนี่ครับงานนี้มากเราก็ใช้งานอยู่ครับลื่นไหลมากนะครับแล้วก็ precision นะครับผมซึ่งมันเป็นเครื่องที่ตัวเครื่องกลึงหัวจับ 6 นิ้วถัดมาก็จะเป็นแบรนด์ Optimum นะครับแบรนด์เยอรมนีแต่ว่าผลิตจีนนะครับผมตัวนี้จะได้ไปทั้งโต๊ะเลยนะครับรุ่น TU 3008V ครับปรับรอบด้วยไฟฟ้านะครับรุ่นที่ถูกกว่า TU 3008V ก็ต้องตัวนี้เลยครับ TU 3008G นะครับผมมีทั้งรุ่นที่เป็นโต๊ะแบบนี้กับโต๊ะแบบจากโรงงานนะครับ โดยปกติตัว TU 3008G จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะครับหัวจับเขาขนาด 6 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีชุดเกียร์แบบนี้เลยนะฮะมีฝาครอบปิดได้นะครับผมใช้กับไฟ ตัว TU 3008G นะครับจะใช้กับไฟ 3 เฟส 380 โวลต์นะครับมอเตอร์ 1.5 แรงม้านะครับผมส่วนตัว TU 3008B ใช้กับไฟ 220 ส่วนเครื่องกลึงจากจีนนะครับผมขนาดที่ใกล้เคียงกับ TU 3008G ของ Optimum Germany ก็คือตัวนี้เลยครับผมน้องใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ เครื่องกลึงหัวจับ 6 นิ้วจากจีนนะครับผมรุ่น WBL 290-F ของ WIS นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมตัวนี้รูผ่าน 38มิลลิเมตรได้ไปเครื่องกลึงหัวจับ 6 นิ้วตัวสีฟ้านะครับจะมีขนาดเท่ากับ TU 3008G ของ Optimum Germany นะครับ จะเท่ากันนะครับผม WBL 290-S นะครับจะมีรูผ่าน 38มิลลิเมตรก็ใช้ไฟ 220 โวลต์มอเตอร์เป็น brushless นะครับผมน่าใช้มากครับของจีนนะครับ เครื่องกลึงบวก milling ที่หัวจับ 6 นิ้วอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือรุ่นขายดีนะครับ G1340 นะครับตัวนี้จะหัวจับ 6 นิ้วนะครับผมเป็นกลึงบวก milling ในตัวนะครับนี่ครับรุ่นขายดี